มอดไม้หมอนช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
บริษัท ซาโก ประเทศไทย จำกัด
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่าน
ครับผม
พบกันอีกแล้วนะครับ
ในรายการมอดไม้หมอน
ในรายการมอดไม้หมอดกับผมสิริไพบูลย์นุสิริหาร
ครับผมภูนาชูชมเป็นผู้ดำเนินรายการครับ
ครับคุณต้นวันนี้สัปดาห์นี้เราจะพากันไปชมในเรื่องของการแข่งขันเกมสหกรณ์
ครับ เกมสากลเนี่ยดำเนินการมาร่วม3 เดือนนะซึ่งตอนนี้สุดท้ายแล้วก็คือมีการ
ครับ มีการแข่งขัน
ตอบคำถามนะ
ตอบคำถามเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าคุณต้น
ครับ ครับผมนั้นเชิญผู้ชมครับ
ครับ
เชิญคุณแนะนำ
นะครับวันนี้นะครับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันของเรานะครับมีหลายสหกรณ์ด้วยกัน13สหกรณ์ใช่ไหมคุณต้นนะฮะ
ครับผม13 สากล
มาจากทุกภาคส่วนนะครับของประเทศไทยทีเดียวละในกระบวนการสหกรณ์นะครับ
ครับผม
C1 นะครับก็คือสหกรณ์ร้านค้าตราดนะครับ C2 นะครับรหัสนะครับของการแข่งขันนะครับ C2 สหกรณ์การเกษตรกระสังนะครับจำกัด C3 นะครับสหกรณ์การเกษตรปราศาสตร์นะครับจำกัด C4 นะครับสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัดนะครับ C5 สหกรณ์การเกษตรดอยสะเก็ดพัฒนาจำกัดนะครับ C6 ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรกำแพงเพชรจำกัดนะครับ
ครับ47สหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟชุมพรนะ48สหกรณ์ชาวไร่สับปะรด300ยอด49สหกรณ์ผู้ปลูกไผ่เมืองกาญจนบุรี40สหกรณ์นครเชียงราย41สหกรณ์โครงการหลวงดอยอินทนนท์42สหกรณ์โคนมขอนแก่น43สหกรณ์คงสามัคคี
นั่นแหละครับก็ได้เห็นหน้าค่าตาของผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้ง13สหกรณ์นะครับที่เข้าแข่งขันนั้น
คณะกรรมการมาครบทั้ง4ท่านเลยนะเริ่มจากดร.ประกรณ์สุขเจริญนะที่ปรึกษาบริษัท FarmChannel ประเทศไทยจำกัด ท่านที่2คุณวีนาวงศ์วรการนะผู้จัดการทั่วไปบริษัทคอแอนพีชจำกัด ท่านที่3คุณก่อเกียรติเศรษฐรังสรรค์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชน ท่านสุดท้ายนะคุณพิสุทธิ์สารกิจอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต5
ครับและคณะกรรมการของเรานะครับก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็ในที่สำคัญที่สุดก็คือได้ลงคะแนนนะครับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วบางส่วนนะครับโดยจะอยู่ในซองที่เห็นนะครับในซองคณะกรรมการก็เตรียมซองไว้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับในคำถามนะครับซึ่งในสิ่งเหล่านี้นะครับคำถามที่จะมีถามแต่ละสหกรณ์นั้นนะครับก็คะแนนเต็มนะครับถึง70คะแนนทีเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็ซองหนึ่งนั้นนะครับก็จะเป็นคะแนนโหวต
ครับ
นะครับจากผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
อีก10คะแนน
เป็น
80คะแนน80คะแนน
ก็ยังไม่เต็มร้อย
ยัง
ยัง
ขาดอีก20 คะแนนนะ
ขาดอะไรเอาจากอะไรคุณต้น
20คะแนนก็คือเกมที่เราจะแข่งขันกันต่อไปนี้นะผมขออธิบายเกมนิดหนึ่งนะว่าเกมนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสุดท้ายนี่นะ10 ข้อด้วยกันนะข้อละ2คะแนนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมการที่จะตัดสินในวันนี้เนี่ยจะเป็นผู้ตอบ
ครับ ครับ ฮะ
คำถาม
ถูกต้อง
ผู้ตอบถูกต้องนะตอบ
ผู้ตอบนะของสหกรณ์ที่
คำตอบนะผมละงงหมดแล้วตอนนี้ตื่นเต้นนะก็คือว่านะเดี๋ยวจะมีคนขึ้นมานะอธิบายคำถาม
ต่อไป ถูกต้องนะฮะก็มีพูดได้ง่ายว่าผู้รอบรู้ในขบวนการสหกรณ์นะคุณต้นซึ่งมามีหน้าที่มาอ่านคำถามนะครับคือท่านผานิชนะครับบุญโภคานะครับกรรมการและเลขานุการมูลนิธิคลังสมองไทยนะครับ
ครับ ครับ มาอ่านคำถามให้ฟังนะ ครับ ครับผู้ ครับ ครับจะเป็นผู้อ่านคำถามให้ทั้ง13สหกรณ์ได้ฟังนะ
คำถามนะคะ กฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ได้เริ่ม บัญญัติขึ้นครั้งแรกในปีพศใดกพศ 2371 ข้อขพศ 2471 ข้อคพศ 2500 ข้องอพศ 2542 ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ กฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ได้เริ่ม บัญญัติขึ้นครั้งแรกในปีพศใด ข้อกพศ 2371 ข้อขพศ 2471 ข้อคพศ 2500 ข้องอพศ 2542
30นาที30วิ เริ่ม
เอาละครับตอบแล้ว
1 นาทีฮะผมให้ 1นาทีโทษที
ถามกันใหญ่เลยครับ โอ้ถามกันใหญ่เลยข้อไหนข้อไหนข้อไหน
ยกไปนะ
ตอบได้ตอบเลยนะครับ
ยกเลยครับ โอ้ไม่มีใครใช้ตัวช่วยเลย อ้าวคุณเปลี่ยนครับ มองอ้าว อ้าว
เอาละครับ
ตกลงไม่มีใครใช้ตัวช่วยเลยนะ
ไม่มีใช้ตัวช่วยใช่ไหมครับ
และที่สำคัญตอบไม่เหมือนกันไม่มีข้อกอเลย
โอ้ มีกอไก่ไหมครับ โอ้โหมีขอไข่ขอควายงองูโอ้โหกอไก่หายคุณต้น
ออกก็อก็อก็ไก่นะผมจะขำหน่อย
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยใครจะเปลี่ยนไหมครับมีท่านใดจะเปลี่ยนไหมครับ จะเปลี่ยนไหมฮะสงสัยนะครับให้เวลาเปลี่ยนนะ
เหลือ 10วินาทีครับเหลือ10วินาที
ให้เวลาเปลี่ยนนะครับให้เวลาเปลี่ยนแล้วนะครับใครคิดว่าตัวเองถูกนะครับเปลี่ยนได้นะครับ
ให้เปลี่ยน
เพื่อเป็นผิดไงครับ
มีไหม3 2 1หมดเวลาครับผมนะ
อ้าวครับ
คณะกรรมการ4ท่านครับท่านก่อเกียรติครับเชิญครับ
ฮัลโหล ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าการสหกรณ์ในประเทศไทยเราครับนะฮะมาจากแรกเริ่มเดิมทีเลยนะฮะท่านพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะครับท่านเป็นผู้ริเริ่มโครงการตรงนี้ขึ้นมานะครับในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่ง กรมพระยาพระคลังมหาสมบัตินะครับ วิธีการของสหกรณ์เราเริ่มขึ้นมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้นะครับพศที่ดำเนินการที่แรกตั้งก็คือ2459นะครับพรบประกันพรบของสหกรณ์เริ่มที่เมื่อปีพศ2471ก็คือข้อขอไข่ครับผม
ขอไข่ครับ
ขอไข่ครับใครถือขอไข่ครับโอ้โห ผมบอกแล้วให้เปลี่ยนผมบอกแล้วให้เปลี่ยน
ยกไว้ครับยกไว้
นะ
ชูไว้ครับขอไข่ชูหน่อยฮะ
ขอไข่ชูไว้ครับ
ใครตอบขอไข่ฮะ
แหมนะครับขอไข่
ตอบผิดไม่ต้องเปลี่ยนนะ
ขอไข่นะครับขอไข่นะครับ
ขอไข่
กี่สหกรณ์ครับ 1 2 3 4 5 6 สหกรณ์ครับ
1 2 3 ที่ตอบถูกนะฮะ มีของปราสาทนะ
นะ
ชุมนุมกำแพงเพชรนะชาวไร่สับปะรด300ยอดนครเชียงรายนะนักอินทนนท์ดอยอินทนนท์และสุดท้าย
คงนะฮะสหกรณ์คงสามัคคีจำกัดโอ้โหตบมือให้หน่อยนะครับ
คงสามัคคีโอ้โหเยี่ยมตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยกับสหกรณ์ที่ถูก
โอ้โหนะครับ
2 คะแนน
นะครับ2คะแนน
ที่ตอบผิดผมบอกแล้วให้ใช้ตัวช่วย
นะครับ พี่สุภัตตาผมเชียร์พี่จะตายนะพี่นะทำไมตอบไม่ถูก อ้าวงั้นมาข้อที่สอง
โอ้คนสวย
งั้นมาข้อที่สองเลยครับ
หมด
อ๋อพี่พลิกด้านผิดอ๋อไม่
อ๋อพลิกผิด อ๋ออัน
เดี๋ยวพี่ ไม่ใช่ครับพี่สุภัตตาไม่มีความเข้าใจนะครับเดี๋ยวรอบหน้าพลิกถูกครับ นะครับ
ครับผ่านไป1 ข้อ
เอาต่อให้
ต่อก่อนนะโอเค
ก่อนนะครับโอ้แต่
นั้นเริ่มข้อที่2เลยไหม
ข้อที่สองเลยครับเชิญครับ
ครับผมเชิญครับ
ค่ะข้อที่2นะคะ ปัจจุบันสหกรณ์มีจำนวนกว่า 4,500 แห่ง มีสมาชิกกว่า 6 ล้านคน ได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดการสร้างมูลค่าเพิ่มจากเดิมนะคะที่เน้นการลดต้นทุนมาเป็นแนวคิดในการที่จะมุ่งในการพัฒนาธุรกิจเชิงสร้างสรรค์โดยมองถึงการจัดการที่แสดงความรับผิดชอบต่อเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้น คำถามนะคะ ภาคไหนของสหกรณ์ไทยมีจำนวนสหกรณ์การเกษตรน้อยที่สุด ข้อกภาคเหนือ ข้อขอภาคกลางข้อคอภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้องอภาคใต้ ฟังอีกครั้งนะคะ คำถามนะคะภาคไหนของประเทศไทยมีจำนวนสหกรณ์การเกษตรน้อยที่สุด ข้อกอภาคเหนือข้อขอภาคกลางข้อคอภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้องอภาคใต้
เริ่มครับ
เอาละครับภาคไหนครับภาคไหนครับ
1 นาที
ภาคไหนครับ
คิดให้ดีครับ
ภาคไหนครับคิดให้ดีนะครับ ไม่มีถูกทุกข้อนะครับ
ครับ ท่านอย่าคิดว่าผ้าที่เล็กที่สุด สหกรณ์จะน้อยนะ
น่าใช่แล้วคิดใหม่คิดได้นะครับ
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ
ปรึกษากันให้ดีนะครับคิดใหม่คิดได้นะครับให้โอกาสนะครับ
นะ ครับ
โอ้ทำไมลอกกันหมดเลยครับทั้งสองฝั่งลอกกันหมดเลยล่ะครับ
นะ
โอ้โห
เอาแล้วครับเอาแล้วมี
เอาคำถามใหม่นะฮะ
30 วินาทีครับ
ขอคำถามใหม่ฮะขอทวนคำถามครับ
30 วินาที
ถามนะคะ ภาคไหนของประเทศไทยมีจำนวนสหกรณ์การเกษตรน้อยที่สุด
สหกรณ์การเกษตรน้อยที่สุดภาคไหนครับนะ
นะคะ ข้อกอภาคเหนือ ข้อขอภาคกลางข้อคอภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้องอภาคใต้
ครับภาคใดครับที่มีสหกรณ์การเกษตรน้อยที่สุด
เหลืออีก10 วินาทีครับ
นะครับ
คิดครับ10 วินาที
ติ๊กตอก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 เอาละครับ
5 วินาที 4 3 2 1หมดเวลา
3 2 1หมดเวลานะครับเพราะฉะนั้น
ผมขออนุญาตดูหน่อยนะปรากฏว่ามีไม่เหมือนกันคุณศิลป์
โอ้โห โอ้โหไม่เหมือนเหรอ
นะไม่เหมือนฮะ
ทางนี้ล่ะ รอบแรกผมเห็นลอกข้อสอบกันจังเลย
ชูไว้นะ โอ้ โหตื่นเต้นข้อนี้
ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นจังเลย
จริงๆ ฟังคำถามคุณศิลป์น่าจะเป็นข้อที่ง่ายนะ
ฮะ ง่ายแต่ยาก
แต่กลายว่าผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยอาจจะคิดมากไปเอง
คิดมาก
ใช่ไหม
เอาพื้นที่ไงบางครั้งเอาพื้นที่ไงแหม
นะ เพราะนั้นฟังคำตอบกันเลยดีกว่านะ
นะ
เรียนเชิญคณะกรรมการครับท่านไหนจะเป็นผู้ตอบครับคุณวินาเชิญครับ
ค่ะจริงๆจริงๆก็เป็นการคาดเดาที่ยากเหมือนกันนะคะ ทีนี้ตัวเองได้มีประสบการณ์อันหนึ่งจากการที่นัดถ่ายรูปอะค่ะ60 Lady เนี่ยนะคะทำให้ทราบคำตอบไกลๆซึ่งก็ตรงกัน ก็อาจจะ ผิดยกแผงมี
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหมคะ <laughs> ภาคกลางค่ะ
ภาคกลางครับ
ภาคกลางขอไข่ครับโอ้โหประจวบคีรีขันธ์ได้นำอีกแล้วครับประจวบคีรีขันธ์นำอีกแล้วครับโอ้โห
ขอไข่ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โหแต่ละที่สหกรณ์แต่ละแห่งนี่ความคิดออกมาไม่เบาทีเดียว
ผม ค่อนข้างตื่นเต้นนะ ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วคะแนนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่ใช่ไหมเพราะนั้นการตอบคำถามเนี่ยถือว่ายังสุดยอดอยู่ใช่ไหม
นะ เพราะฉะนั้นนี่สิ่งเหล่านี้ สุดยอด ยังพูดง่ายๆว่าแต่ละสหกรณ์ยังแบบเสมอต้นกันอยู่ยังไฟแดงแล้วยังสามารถตอบคำถามได้ด้วยเพราะฉะนั้นยังคะแนนยังไล่กันอยู่
อืม ใช่ ใช่ นั่นคือส่วนหนึ่งยังไม่หมดนะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชมกันต่อนะพักสักครู่ครับ
นะ ครับ ครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
วีโก้เทค ทนทาน คุ้มค่า กล้ารับประกัน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับในรายการมอดไม้หมอนซึ่ง
ครับผม ครับผม
เราที่ผ่านมาครั้งที่แล้วเบรกแล้วนะครับเบรกครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปชมการแข่งขัน
ครับ ครับ เราไปดูเรื่องของ การตอบคำถามนะ
การตอบคำถามนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในการตัดสินเกมสหกรณ์
ซึ่งยังไม่หมดนะยังมี ใช่ยังมีสหกรณ์ยังเหลืออีกนะที่จะตอบคำถามนะเพราะนั้นไปชมกันเลยครับ
ครับ ฮะ ครับ
เพราะนั้น
ตอนนี้คุณพี่อานนท์ครับ
มีสหกรณ์ที่ตอบถูกอยู่ 2 สหกรณ์
สหกรณ์การเกษตรนะครับผู้ปลูกสับปะรดนะครับ
สหกรณ์ชาวไร่สับปะรด300ยอดและสหกรณ์การเกษตรปราสาทจำกัดสุรินทร์
นำเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับคุณพี่
ข้อ 3 ค่ะสหกรณ์ภาคการเกษตรทั้งประเทศ มีทุนดำเนินงานในปี 2555 ถึง 117,000 ล้านบาท โดยได้ดำเนินธุรกิจหลักตามโครงสร้างธุรกิจของสหกรณ์กว่า 200,000 ล้านบาท นับได้ว่าสหกรณ์ให้บริการตามความต้องการของสมาชิกอย่างทั่วถึง สอดคล้องกับหลักการ ทางเศรษฐกิจชุมชน คำถาม ในปี 2556 ที่ผ่านมาสหกรณ์ภาคการเกษตรทั่วประเทศดำเนินธุรกิจด้านใดมากที่สุด ข้อกธุรกิจรับฝากเงิน ข้อขอธุรกิจสินเชื่อ ข้อคอธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ข้องอธุรกิจการรวบรวมผลผลิตและแปรรูป ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ ในปี 2556 ที่ผ่านมาสหกรณ์ภาคการเกษตรทั่วประเทศ ดำเนินธุรกิจด้านใดมากที่สุดนะคะ ข้อกธุรกิจรับฝากเงิน ข้อขอธุรกิจสินเชื่อ ข้อคอธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ข้องอธุรกิจรวบรวมผลผลิตและแปรรูป
เอาละครับติ๊กตอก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 นะครับ
เริ่มครับ 1 นาทีครับ
สหกรณ์ที่ผ่านมานะครับภาคการเกษตรทั่วประเทศดำเนินธุรกิจด้านใดมากที่สุดนะครับกไก่ธุรกิจรับฝากเงินนะครับขอไข่ธุรกิจสินเชื่อขอควายธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายงองูธุรกิจรวบรวมผลผลิตและแปรรูปตอบ ติ๊กตอกติ๊กตอกอย่าเอา จอจานถูกทุกข้อนะ
ห้ามกระซิบครับ
<laughs> โอ้โหไม่เป็นไรคุณต้น
เฮ้ยตัวช่วยห้ามกระซิบนะฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะถ้า
เพราะ
ยกตัวช่วยยกเลย
ตัวช่วยเนี่ยขยับเข้ามาใกล้เรื่อยเลย
ยกนะฮะ
30 วิเหลืออีก30 วิครับ
เอาอีกนะฮะยังมีไหนนะฮะยกเลยฮะ
เหลืออีก 30 วิครับ
เอาเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ให้เวลาเปลี่ยนนะครับอีก30วิคิดให้ดีครับ
กรุณาอย่าล่อฝั่งตรงข้ามนะครับ
เอานะครับผมจะทวนนะครับผมจะทวนนะครับ ในปี 2556 ที่ผ่านมาสหกรณ์ภาคการเกษตรทั่วประเทศดำเนินธุรกิจ
10 วินาทีครับ
ด้านใดมากที่สุด ด้านใดมี1ฝากเงิน2สินเชื่อ3หาสินค้ามาจำหน่าย
5
4แปรรูป
4 3 2 1หมดเวลาครับ
หมดเวลาเอาชูครับชูไว้ครับชูไว้เลยครับทุกท่านครับทุกสหกรณ์ครับโอ้โหนะครับโอ้โหทุกสหกรณ์ผมเชื่อว่า
ชูไว้ชูไว้ ปรากฏว่าคุณศิลป์ไม่เหมือนกันแล้วนะ
ฮะ ไม่เหมือน
มีคนถูกมีคนผิดแน่นอนคราวนี้นะเพราะนั้นไปฟังคณะกรรมการเฉลยกันดีกว่า
แน่นอนครับแน่นอน ครับ
เรียนเชิญคณะกรรมการครับ คุณวิสุทธ์ครับ
สหกรณ์การเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มต้นก่อตั้งแล้วก็รับ ทำธุรกิจเรื่องของการรับฝากเงินเป็นเบื้องต้น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะนำ เงินนั้นมาให้สินเชื่อกับสมาชิก อีกธุรกิจหนึ่งที่ตามหลังมาก็คือการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ให้กับสมาชิก นะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของการ รวบรวมและแปรรูปผลผลิต แต่ว่า ธุรกิจที่ดำเนินการแล้วเนี่ย มากที่สุดหรือมีมูลค่ามากที่สุดนั่นก็คือธุรกิจการให้สินเชื่อครับ
โอ้โหเป็นเช่นไรใครสินเชื่อครับ
ธุรกิจ ขอไข่ครับ
ขอไข่ครับยกไว้ครับ
โอ้ยสามร้อยยอดนี้ตอบถูกมา2ข้อนี่
นอกนั้น โอ้ ดีใจครับดีใจประจวบไม่ได้ครับโอ้โห
เพราะฉะนั้น ข้อนี้นะง่ายที่สุดก็คือว่าตัด300ยอดออกไปนะที่เหลือถูกหมดนะ
โอ้โห
อ๋อมีอีกที่หนึ่งแล้ว
พี่อานนท์คุณไม่มีสิทธิ์นำแล้วนะครับ
ที่ไหนอีก โคนมขอนแก่นนะ
โคนมขอนแก่นครับ
ปรากฏว่าที่เหลืออีก11ถูกหมดนะผิดไป2ก็คือชาวไร่สับปะรด300ยอดจากจังหวัดประจวบและโคนมขอนแก่นนะ
ค่ะข้อที่4นะคะการวิเคราะห์สถานะทางการเงินของสหกรณ์ภาคการเกษตรปี 2553 ได้แสดงให้เห็นถึงสถานการณ์ด้านความเพียงพอของเงินทุนต่อความเสี่ยงการบริหารคุณภาพสินทรัพย์ คณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์จะต้องเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารเงินงานเพิ่มขึ้นภายใต้ภาวะการเปลี่ยนแปลงตลอดจนไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านน้ำมันราคาน้ำมันนะคะอัตราดอกเบี้ยและภัยธรรมชาติคำถามนะคะสหกรณ์ภาคการเกษตรภาคใดมีขีดความสามารถในการทำกำไรน้อยที่สุด คำตอบนะคะกไก่ภาคเหนือขอไข่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้อคอควายภาคกลางข้องอภาคใต้คำถามอีกครั้งนะคะสหกรณ์ภาคการเกษตรภาคใดมีขีดความสามารถในการทำกำไรน้อยที่สุดกภาคเหนือขอภาคตะวันออกเฉียงเหนือคอภาคกลางงอภาคใต้
อย่าขยับครับตัวช่วยอย่าขยับครับตัวช่วยอย่าขยับครับ
เริ่มครับ 1 นาที
<laughs> ผมต้องดูตัวช่วยครับ <laughs> ทวนคำถามมีทวนคำถามครับ จำนวนปริมาณเงินหรือจำนวนสหกรณ์ครับ
ทำกำไรน้อยที่สุด จำนวนกำไรค่ะกำไร
กำไรครับ
กำไรค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะจำนวนเงินที่กำไร
ขีดความสามารถในการทำกำไรเหลือ30วินาทีแล้วนะชวนคุยนะเวลาเดินนะ
กำไรน้อยที่สุด เอาหลังครับ ขอช้อยอีกที
ขอคำถามอีกครั้งหนึ่ง
กอไก่ภาคเหนือ ขอไข่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคอควายภาคกลางงองูภาคใต้มีอยู่4ภาคของเราครับ
ภาคใต้
เพราะฉะนั้นนะครับผู้ปลูกไผ่อย่าไปแบ่งภาคนะครับ มีอยู่4 ภาค
สหกรณ์ ภาคการเกษตรที่มีความสามารถในการทำกำไรน้อยที่สุด10วินาทีครับ
เอานะครับตัวช่วยอย่าเพิ่งนะครับผมมองฝั่งซ้ายพี่ต้นมองฝั่งขวา
ใช้ตัวช่วยยกไปนะใช้ตัวช่วยยก3 2 1ยกครับ
อ้าวยกแล้วมีดีแล้ว
ยกแล้ว เอาเลยครับมีทั้งกอทั้งขอทั้งคอเลยครับนะ
โอ้โหมีดีแล้วครับมีดีแล้วครับมีดีแล้วครับ
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาละครับตื่นเต้นหน้าดูเลยนะครับ กอไก่นะครับภาคเหนือ
เวลาหมดแล้วพี่สุตา
หมดแล้วฮะ
กฎต้องเป็นกฎนะกติกาต้องเป็นกติกา
เขาห้ามแล้วฮะ โอ้โห
ชูเลยครับชูเลยครับ ชูเลยครับ
<laughs> พี่สุภตาโอ้โห
นะฮะขอไข่นะ
แหม
ไปฟังคำตอบดีกว่าเพราะว่าถ้าปล่อยนานเดี๋ยวผู้เข้าร่วมแข่งขันจะถามอีกนะเพราะนั้นข้อนี้เชิญทางดร.ประกรณ์ครับ
ถามอีก
ครับก่อนจะเข้าถึงคำตอบนะครับต้องอธิบายนิดนึงว่าในเอาพูดถึงจำนวนสหกรณ์การเกษตรก่อนนะครับ ที่มีมากที่สุดเมื่อกี้เราถาม ก็คือภาคกลางถูกไหมครับแต่ว่าจำนวนสหกรณ์การเกษตรของประเทศไทยที่มีน้อยที่สุดก็ที่มีมากที่สุดก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับน้อยสุดคือภาคกลางแต่ทำกำไรน้อยสุดไม่ใช่ทั้งสองภาคเลยครับ
แล้วตื่นเต้น
เป็นภาคใต้ครับสถิติครับ
ภาคใต้ครับ
ภาคใต้นั่นแน่ชุมพร
ครับ
งองูครับ
เอาไปแล้วข้อนี้ครับงองูกับเชียงใหม่นะครับโอ้โห
งองู
นะครับ
กลายเป็นว่าที่ตอบถูกคือเหนือกับใต้ครับ
ข้อที่ 5 ค่ะ การสร้างประสิทธิภาพการบริหารการเงินของสหกรณ์จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมเฝ้าระวัง สร้างความเข้มแข็ง และสร้างเสถียรภาพทางการเงินของสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้เกิดความมั่นคงคำถาม ข้อใดคือตัวชี้วัดความพร้อมในการเฝ้าระวังทางการเงินของสหกรณ์ กไก่ อัตราค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่อกำไร ขออัตรากำไรระยะสั้น อัตราลูกหนี้ระยะสั้นตามกำหนด ข้อคออัตราทุนสำรองต่อสินทรัพย์ ข้องอถูกทุกข้อคำถามอีกครั้งนะคะ ข้อใดคือตัวชี้วัดความพร้อม ในการเฝ้าระวังทางการเงินของสหกรณ์กอัตราค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่อกำไร ขออัตราลูกหนี้ระยะสั้นที่ชำระได้ตามกำหนด ข้อคออัตราทุนสำรองต่อสินทรัพย์ ข้องอถูกทุกข้อ
1 นาทีเริ่มครับ
เอาเลยครับโอ้โหเอาเลยครับใครตอบง่ายครับโอ้โหดูตอบง่ายเลยนะครับโอ้โหมั่นใจมาก
กราบเรียนเชิญคณะกรรมการครับ
ครับถ้าดูคำตอบเนี่ยรู้สึกงองูจะเยอะกับเพื่อนนะครับ คนตอบงองูมี2แบบนะครับก็คือ1รู้แน่ๆเลยว่าถูกทุกข้อหรือไม่ก็ไม่รู้เลยก็ตอบงองูง่ายสุดเลย <laughs> นะครับจริงๆเราพูดถึงการบริหารการเงินนะครับที่เราดูโจทย์แต่แรกเนี่ยเราพูดถึงความเข้มแข็งและเสถียรภาพนะครับในส่วนของความเข้มแข็งและเสถียรภาพเราประกอบอะไรบ้างเพราะว่ามีต้องการติดตามประเมินผลนะครับตั้งแต่เราดูเรื่องอัตราค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างจะไปเกี่ยวข้องกับความเข้มแข็งถูกไหมครับว่ามันมีความเข้มแข็งไหมเสถียรภาพไหม ดูเหมือนกอไก่ก็น่าจะถูกถูกไหมครับแต่ไม่มีคนตอบกอไก่เลยนะครับอันที่สองก็คืออัตราลูกหนี้ระยะสั้นนะครับ เป็นไปตามกำหนดหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ดูเหมือนก็ถูกอีกอะนะครับแต่ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับอัตรา ลูกหนี้ระยะสั้นเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ เสถียรภาพนั่นแหละถูกไหมครับ อันที่3ก็คือทุนสำรอง ทุนสำรองชัดเจนถ้าทุนสำรองไม่ดีนี่ความเข้มแข็งไม่มี เบ็ดเสร็จแล้วเหมือนกับจะคลุมหมดเลยเพราะฉะนั้น คงต้องเป็นงองูแล้วครับ
ถูกทุกข้อ
นั่น ผมบอกแล้วให้เชื่อผมคุณต้น
อืม
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณต้น
ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะจริงๆครับ
พูดง่ายๆว่าคำถามเนี่ยคณะกรรมการแต่ละคนที่นำมาเนี่ยแต่ละหัวข้อเนี่ยเป็นคำถามที่แต่ละสหกรณ์เนี่ยคิด
อืม
เยอะเหมือนกันนะ
อืม อืม
ถ้าสหกรณ์ไหนที่คิดแบบในลักษณะของความเป็นคิดเรื่องมากเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นการตอบที่ผิดพลาดไปเลย
ครับใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นคำถามที่ครอบคลุม
และจริงๆคำตอบเนี้ย ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะซึ่ง
ฮะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ดีกว่า
ครับผมสำหรับวันนี้เวลาหมดนะเราสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไว้ก่อนนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ